เจมเคยทดลองอะไรอย่างนี้ไหม
เคย น่าจะทุกอันแหละครับ
เอาหรอ อันเนี้ยเป็นวิธีที่ลูกค้าหลายๆคนถามมาจริงๆว่าถ้ามันถลอกอ่ะมันเอาไปขัดเงาได้ไหม ไม่เคยลอง เดี๋ยวจะลองให้เลยค่ะว่าขัดเงาได้หรือเปล่า
ตายแล้วกัน
มันจะมีคนเอากระดาษทรายขัดจริงๆหรอ มันไม่เป็นรอยเพิ่มหรอ เดี๋ยว
มีนะผมเคยเห็น
หรอ
มีเอาฟองน้ำล้างจานไปล้างเลนส์ด้วย
จริงหรอ ถลอกเพิ่มจริง เพิ่มเลยอ่ะ อันนี้ไม่แนะนำอย่างเด็ดขาดในบรรดาของทั้งหมดอันเนี้ย
อันนี้หนักสุด
หนักสุด
โอเค เลนส์ที่อยู่ตรงหน้าน้องมี่ครับ
อันนี้ อ่า
คือเลนส์ที่ถลอกมา
อ่า
ลูกค้าชอบถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
อืม
เลนส์ที่ถลอกเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เราจะมีความเชื่อต่างๆครับว่า
ว่าทำอะไรกับเลนส์อันนี้ได้บ้างใช่ปะไม่ว่าจะ
ใช่
ใช่ครับ
เป็นการเช็ดแอลกอฮอล์ อันนี้คืออะไรอะเจมส์
อันนี้เป็นน้ำยาขัดสีรถยนต์
น้ำยาขัดสีรถยนต์ อันนี้กระดาษทราย
กระดาษทราย
ยาสีฟันก็มาเหรอยาสีฟัน
ยาสีฟัน ใช่
วาสลีน เรามาดูกันว่าถ้าเลนส์ของคุณถลอกเป็นรอยแบบนี้ เราจะทำยังไงให้มันหายถลอก มาดูกัน
ก่อนก่อนหน้านั้นขอเอาไปเช็คค่าสายตานิดนึงครับ
อ๋อ โอเคได้ค่ะ
อ่า เราเช็คค่าสายตาเป็นหลักฐานก่อนว่าเป็นเท่าไหร่นะ คุณต้องให้ค่าสายตาเท่าเดิมนะ มานี่คือค่าสายตานะครับ
โอเค เจมเคยทดลองอะไรอย่างนี้ไหม
เคย น่าจะทุกอันแหละครับ
เอาหรอ งั้นพี่ยังไม่เคย เดี๋ยวพี่ลองอันแรก แอลกอฮอล์นะคะ ลองซีลองโชว์กล้องด้วยเจม
ไม่ได้
เดี๋ยวโชว์ให้กล้องดู
อ่ะลองเช็ดดูแล้วกันเนาะ อันนี้เช็ดทั้งสองด้านแล้ว
อันแรกคือแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ตามแบบตามที่มีในบ้านเลย เป็นไง ไม่หาย
ไม่หายครับ
แต่ว่าคราบสกปรกอะหายแต่เราไม่สามารถที่จะใช้แอลกอฮอล์ได้บ่อยๆนะคะ
แต่เลนส์ใส
อย่างที่สอง อยากลองวาสวาสลีนมากเลยอะ วาสลีนเพราะว่าเคยเห็นคลิปในต่างประเทศเขาทำกัน
อืม
แต่พี่อะไม่เคยทำ วาสลีนนะคะ ถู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 แล้วเขาล้างออกเลยปะ ปกติ
ปกติเช็ด เช็ดเลย
เช็ด
น่าจะชุ่มชื่น
อ่ะ ถูหลายรอบแหละ ถูไปเรื่อยแหละ ให้เจมลองเช็ดดูนะคะ
<laughs> ลองดูเลยครับ
หายไหมครับ
ไม่หายครับผม
ไม่หายนะคะ ไม่หายเหมือนดีขึ้นปะ
เหมือนจะเลนส์มันดูเงาเงาขึ้น
เลนจะแต่ว่าเลนอะดูเงาขึ้นลองเช็คค่าสายตาให้หน่อยค่ะ ค่าสายตาเปลี่ยนไหม มันวัดไม่ได้เลยใช่ปะ
มันลื่นหรือเปล่า
มันลื่น โอเค งั้นแสดงว่ามันวัดผลไม่ได้ หมายถึงว่าวัดผลกับค่าสายตาไม่ได้ เพราะว่ามันลื่นเกินนะคะ ไม่แนะนำให้เอาวาสลีนไปเช็ดกับเลนนะคะ อุปกรณ์ที่สามเลยเจมส์
อันนี้แล้วกัน
อ่า อันนี้คือ
อันนี้น้ำยาขัดสีรถยนต์ครับ
น้ำยาขัดสีรถยนต์ แล้วเราต้องขัดกับเครื่องขัดปะ
จริงๆขัดแบบแบบเครื่องก็ได้ หรือว่าเป็น
อ่า เดี๋ยวเราลองขัดกับเครื่องดู
จุ่มผ้าก็ได้ โอเค
คือวิธีขัดเงาอ่ะ อันเนี้ยเป็นวิธีที่ลูกค้าหลายๆคนถามมาจริงๆว่าถ้ามันถลอกอ่ะ มันเอาไปขัดเงาได้ไหม ไม่เคยลอง เดี๋ยวจะลองให้เลยค่ะว่าขัดเงาได้หรือเปล่า ไปจัดไปเจมส์อันนี้คือเครื่องขัดเงานะคะ
ได้เลยครับ
แล้วก็ลงน้ำยาขัดเงานี่อันนี้คือน้ำยา
นี่คือน้ำยาขัดเงาเหรอ
ใช่ครับ
ขัดเงา
อันนี้ผมทาทั่วแล้วครับ
ทาทั่วแล้วเนาะ
นะ ถ้าปกติเขาจะปล่อยให้มันแห้งนิดนึงนะ
อืม
แล้วรอสักครู่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปขัดเงากันเลยค่ะ
ขัดเลยครับ
หลังจากที่ขัดเงาแล้วเราก็ทำความสะอาดเลนส์อันเนี้ยไม่ชัวร์คิดว่าสายตาเปลี่ยนละกัน เออรอยไม่หาย รอยไม่หายแต่สายตาหายไหมไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน
ยังอยู่ครบ
รอยยังอยู่
โอเคไป
เหมือนจะไม่
ส่งคืนส่งคืน
เครื่องขัดเงาที่หลายๆคนถามค่ะ คือรอยอ่ะยังอยู่แต่ว่า coating เริ่มหายละ
อยู่ครบเลย
coating เริ่มลอกไปแล้วนะคะแล้วก็
เริ่มเริ่มจางลง
coating จางลง แล้วก็ center เริ่มเปลี่ยน คิดว่าถ้าขัดนานกว่านี้ค่าสายตาเปลี่ยนแน่นอน โอเค อันนี้ก็ fail นะคะ อันต่อไปอันที่สี่กระดาษทราย
กระดาษทรายแล้วกัน
มันจะมีคนเอากระดาษทรายขัดจริงๆหรอ มันไม่เป็นรอยเพิ่มหรอ เดี๋ยว
มีนะผมก็เห็น
หรอ
มีเอาฟองน้ำล้างจานไปล้างเลนส์ด้วย
จริงหรอ แต่มี่อ่ะคิดว่ารอยถลอกเพิ่ม เพราะว่ากระดาษทรายมันขรุขระทุกคน อันนี้ให้ดูรอยก่อน เพราะคาดว่ารอยน่าจะถลอกเพิ่ม นะถลอกเพิ่มจริง
โอ้
เพิ่มเลยอ่ะเพิ่มตรงเนี้ย
นี่จะแย่กว่าเดิมนะ
อันนี้น่าจะหนักกว่าเดิมนะคะ เป็นรอยหนักกว่าเดิมไปอีก หรือเราอาจจะแบบขั้นตอนอาจจะผิด เดี๋ยวเรามาทำที่โต๊ะละกัน
มา squeeze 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 รอยจะหายไหม มันอาจจะหายที่เนื้อเลนหรือเปล่า อันนี้สันนิษฐาน
เป็นเพิ่ม รอยเพิ่ม
ลองเช็คหน่อยครับครั้งหนึ่ง
รอยแบบไม่ได้ แต่ว่าเผื่อสงสัยว่ายังไม่ได้ล้างหรือเปล่า
นี่มัวเลย
ยังไม่ได้ทำความสะอาดไหม เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวเราลองล้างดู
ลองไปล้างทำความสะอาดดูค่ะว่ารอยจะหายไหม จะ fail หรือ จะ success
เหมือนจะ
เจมคิดว่าได้ไหม
ไม่ได้นะผมว่า ถ้า
เป็นรอย เจมคิดว่าเป็นรอยมากขึ้นปะ
น่าจะเป็นรอยเพิ่มเยอะเลย
เป็นรอยเพิ่ม อันเนี้ยเป็นรอยที่
อันนี้ดูขาวไปเลย
กินในเนื้อเลนเลย อันนี้ไม่แนะนำอย่างเด็ดขาดในบรรดาของทั้งหมดอันเนี้ย
อันนี้หนักสุด
หนักสุด
กระดาษทรายหนักสุด
เดี๋ยวลองไปไปเช็คสายตากันค่ะว่าสายตาเปลี่ยนไหม
โอ้โห
เปลี่ยนปะ เปลี่ยนแน่เลยอ่ะ
สายตาห้าห้าพันห้าร้อย
วิ่งนะ
เออ
โอ้โห
อย่าทำนะ อย่าทำตามคลิปนะทุกคน ให้เราเป็นคนทำแทนนะ ซึ่งจะบอกว่าในคลิปต่างประเทศอ่ะ บางคนบอกว่าเลนเป็นรอยให้ใช้อันเนี้ยขัด อันเนี้ยเคยเจอคลิป จะบอกว่าถ้าเจอคลิปแปลกๆอ่ะ อย่า อย่าทำเดี๋ยวทำให้ ส่งมาเดี๋ยวทำให้เองค่ะและอย่างสุดท้าย
เดี๋ยวจะแย่กว่าเดิม
ยาสีฟันค่ะ
โอเค
ชึบ อืม ยาสีฟันมันจะช่วยทำให้เลนที่ถลอกกลับคืนมาไหม
แปรงฟัน แปรงฟัน แปรงฟัน
ยาสีฟันมันทำได้ทุกอย่างจริง
เช้ามาเราต้องแปรงฟัน
เมื่อก่อนเคยได้ยินมาว่าโดนท่อโดนท่อรถมอไซค์ให้เอายาสีฟันป้าย
อ๋อเคยเคยเคย
ไม่เคยอ่ะ
เอ้ยเคยดิ เคย
โดนความร้อนโดนท่อ
ใช่ไหมใช่ไหมโดนความร้อนน้ำร้อนลวก
โดนพองปุ๊บเอาฟันไฟฟันป้าย
เคยแต่ว่านหางจระเข้
ดับเย็น
โอ้โหบ้านไฮโซ
เออว่าหางจระเข้
บ้านเราใช้ยาสีฟัน
ใช่
ดับด้วยเย็น
เคย
เหมือนจะมีฟองนะ
เฮ้ย
เอ้ย
มันทำปฏิกิริยาเหรอ
เหมือนมีฟองขึ้นนะ
เอ้ย มีกลิ่นด้วย โอเค ล้างเลยค่ะ เป็นไงคะเจมส์
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแต่ก็ไม่ได้เป็นรอยเพิ่มเนอะ
พวกนี้ผมว่าใช้ได้น่าจะทำให้แบบสะอาดขึ้นมากกว่า แต่ก็ไม่แนะนำ
เออ แต่ก็ไม่แนะนำอยู่ดี สรุปวันนี้เฟลทุกอุปกรณ์เลยนะคะ ถ้าถ้าให้สรุปละกันเนอะเจมส์อะไรที่ทำแล้วค่าเหมือนเดิมก็คือแอลกอฮอล์
ใช่ครับ
อ่ายาสีฟันแล้วก็วาสลีน ถ้าเกิดว่าอันที่อันที่ทำให้แบบมันดูเงาขึ้น เครื่องขัดเงาอ่ะ ดูเงาขึ้นจริงๆ แต่ coating หายสายตาเปลี่ยน
ใช่ครับโค้ด
และกระดาษทรายนะคะ อันเนี้ยอย่าทำแบบเด็ดขาดเพราะว่า
อันนี้หนักสุด
เป็นรอยเพิ่มสายตาเปลี่ยนไปเยอะมากๆด้วย และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน GG Vision Center ทำคลิปสนุกๆ แบบนี้มาอีก และถ้าใครอยากให้เราทดลองอะไร คอมเมนต์มาเลยค่ะ ไม่ต้องทดลองเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราอะทดลองให้ค่ะ